มาครับพี่น้องนะ ตอนนี้ก็อ้ายก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ <laughs> มาเมือบ้านปีใหม่ครับ นี่นี่นี่มาปั๊บนี่ก็มานี่เลย <laughs> เวียกงานหลายอย่าง <laughs> เพิ่งจะไปปั่นเฟียงมานะครับพี่น้องนะ <laughs> เพิ่งจะไปปั่นเฟียงมานะ บ่ได้รับสายมื้อนี้เบิดมื้อเลยนะ พ่อแม่พี่น้องโทรเข้ามานะ เต็มเลย น่าจะ 20 กว่าสายนะ ผู้ใดที่จะสนใจรถก็อย่าฟ้าวด่าครับพี่น้องนะ <laughs> นี่กำลังนั่งเซาเมื่อย กำลังถอนกันอยู่นี่
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย
รถติด
รถปั่นเฟียงติดกันพี่น้องนะ ก็เลยบอกว่า เออ พอ เซา มื้อนี้เซา <laughs> เอาส่ำนี้พอนะ
ได้ส่ำนี้ละมื้อนี้
<laughs> มื้อนี้เอาส่ำนี้พอนะ เซาเมื่อยแล้ว แล้วก็คืนแล้วพอนะ รถติดกันพี่น้องนะ <laughs> ปั่นมื้อละ 2 ชั่วโมงพอ
เออ พอแล้ว ไม่ค่อยว่ากันใหม่
ปีใหม่แล้วค่อยว่ากันใหม่นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชัยภูมิครับ อยู่บ้านกุดไผ่นะ มาปั่นเฟียง เดี๋ยวโทรหาพี่น้อง FC เฮากัน สิจองรถจองลานะ บ่ได้รับสายเพียบเลย จักไผเป็นไผ ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล อ้าย
ครับ สอบถามได้เลย
สอบถามว่า รถผมคือโดน แต่เพิ่นเซลส์เพิ่นคือว่าไฟแนนซ์จัดผ่านแล้วครับ
เซลส์ดูแลชื่ออะไรเนาะ ผ่านหรือยัง
ชื่อแท่นครับ
ได้ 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 เอาอย่างนั้นมันผ่านอนุมัติยังครับพี่
ครับผม
อ้าว อนุมัติแล้วก็รอรับรถเหรอ
ครับผม บัดที่นี่บัดหมู่ผมที่เฮ็ดงานโรงพยาบาลนำกันน่ะ เพิ่นสนใจอยากได้อยู่สองคนไหมครับ
อ้าว ได้ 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 เอา แล้วอนุมัติแล้วเขารอคิวถ่ายน้ำมันเครื่องแต่งรถหรือยังไง
เขารอทำสัญญาครับ ผมอยู่โกสุมเลยครับ
เอ้า ตกลงทำสัญญาแล้วหรือว่ายังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำครับ
อ๋อ
คือนัดวันทำสัญญา
อ๋อ นึกว่าอนุมัติแล้ว ถ้านัดวันทำสัญญา มันหยุดปีใหม่เด้พี่ชาย มันต้องรอประมาณวันที่ 3 เด้ วันที่ 3 ธนาคารเปิด
ข้างหลังครับ อ๋อ วันที่ 3 เหรอ
ใช่ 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 ใช่
ครับผม
จากนั้นรอธนาคารเปิดเด้อ อ้ายเสมนึกว่าเฮาเฮ็ดสัญญาแล้ว คันยังบ่เฮ็ดสัญญาต้องรอวันที่ 3 นะครับ ตอนนี้ธนาคารปิดไปแล้ว
ครับผม
เออ ครับ
เพิ่นเอาอันที่นั่นก็เอารูปรถมาให้หมู่ผมเบิ่งนำ มีอยู่สองคนเพิ่นก็อยากได้
อ๋อ เพิ่นก็อยากได้หลายคนแม่นบ่อ้ายเนาะ
แม่นครับ เคยเฮ็ดงานโรงพยาบาลนำกันนี่
โอเค โอเค เอาซั่นเดี๋ยวเปิดงานวันที่ 3 เดี๋ยวรอธนาคารเปิดได้ นัดมื้อเฮ็ดสัญญาให้เด้อ
ครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรียกให้ได้ ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับพี่ชาย ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับ
แต่ว่ารถเราคือยังบ่ได้ผ่านครับ เรายังบ่ได้เซ็นสัญญาเลย <laughs> ที่ผ่านได้จังได
แล้วอย่ามาชี้เที่ยวจะปีใหม่เนี่ย
อ๋อ
ต้องหลังปีใหม่
ก็นึกว่าเซ็นสัญญาเลยยังไม่ได้เซ็นสัญญาเลยนะมันก็ยังมาผ่านแล้วพ่อยังไม่ได้เซ็นสัญญา เดี๋ยวไล่โทษอีกครับพี่น้อง แม่มึงจะไผเป็นไผ นะไอเสียมปันเฟียงอยู่นะพี่น้องเด้อยังไม่ได้รับสายเด้อนะก็ว่างตอนนี้ก็รถติดก็เลยเซาปันแล้วเนอะ <laughs> ผู้ใดสนใจเฟียงก้อนก็ติดต่อมาได้
เออ
นะ
เรามาแล้ว
ติดต่อมาเลยบริการส่งฮอดหน้าบ้านเอาอยู่ใกล้ๆเด้ออยู่ใกล้ๆอยู่ <laughs> อยู่ไกลบ่ไหวค่าน้ำมันเด้อ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าพี่น้องนางซิวๆครับวันนี้ก็ บ่าย 3บ่าย 4 โมงแรงแล้วครับ ใจภูมิเฮาก็ เดี๋ยวคุยลูกค้าครับฮัลโหลสวัสดีจ้าเห็นโทรหาไอ้เสมครับ
ได้ออกวันนี้เลยวะ
ฮัลโหลครับ
ครับ ออกรถวันนี้ไหม
ออกรถวันนี้ไหมไม่จะซื้อมื้อนี้ได้บ่
ออกไม่ได้เหรอ
ว้ายมันเซ็นสัญญาไม่ได้เด้วันนี้ โอ้นี่มัน FC ตัวจริงเลยเนี่ย
เออไม่มีอะไรเลยสวัสดีปีใหม่
อ๋อครับครับ
สวัสดีปีใหม่โชคดีโชคดีนะ
ครับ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 
ครับครับครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยเราโทรมาหยอกกันซุด้วยเนี่ยมันได้ <laughs> เราว่างกันจังไหนเนี่ยผู้ใหญ่นี่เราว่างกันจังไหนเราโทรมาหยอกกันซุด้วยเนี่ย
เราจะได้ออกรถ
เออเอกสายไอ้ซ่อนอะไรโทรมาหยอกอยู่ มาโทรมาหวัดดีปีใหม่ก็มาครับพี่น้องนะแต่อย่าโทรมาเลยเด้อเปลี่ยนค่าโทรศัพท์พี่น้อง
ไม่ได้โทรคืน150ก้อน มันนี่เหลืออยู่147เอา145ก็ได้เพราะวันผมเอาไปยัดรถติดสามก้อน
คุยกับหมูแล้ว
ครับ
ถ้าว่างกันไปเบิ่งให้ผม
ครับครับไปน้ำกันแล้ว
เดี๋ยวอัดเฟียงเสร็จแล้วก็ได้ไปเบิ้งงัวต่อครับพี่น้องนะภารกิจหลายอย่างช่วงนี้
ว่าไปกินนม
เออก็คือ ฮัลโหลครับเป็นโทรหาไอ้เสมครับ
ครับ สอบถามเรื่องรถครับ
ว่ามาเลยสนใจเป็นรถรุ่นไหนครับพี่ชาย
รุ่นอีซูซุครับ
อีซูซุเนาะเอาแคปเอาตอนเดียวหรือเอาซีประตูครับ
เอาแคปครับ
แคปเนาะลูกค้าเฮ็ดอาชีพหยังอยู่นี่
ตอนนี้ผมค้าขายครับ
ค้าขายเคยผ่อนอหย่างว่าบ่บัตรเครดิตบ้านรถยนต์มอเตอร์ไซค์ธกสออมสินมีติดแบล็คลิสต์บ่
บ่ครับ
ได้ได้ได้แล้วไอ้อยู่จังหวัดใดนะ
อยู่ชลบุรีคือพี่คือตอนแรกอะผมติดต่อไปแล้วอีกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นผมตกครับ เอาไปซ่อมอยู่
<laughs> อ๋อก็เลยติดต่อไม่ได้เลยเปลี่ยนโทรศัพท์
บัดนี้ ครับแล้วบัดนี้ ติดต่อกับเซลล์ของพี่แล้วล่ะพี่ก็ส่งไลน์มาให้ผม
แล้ว
แล้วเซลล์ส่งไอ้ เอิ้นว่าใบหยังใบสัญญาเช่าซื้อมาให้ปริ้นแล้วก็เขียนให้เพิ่น
อ๋อ อ๋อได้เดี๋ยวส่งตัวอย่างให้ดูใช่ไหม
ครับ
ได้แล้วเซลล์ดูแลชื่ออะไร
เซลล์หยังเนาะบัดนี้จำบ่ได้
จำว่าได้อีกบัดนี้เอา <laughs> เอาจังซั่น
ครับผม
add ไลน์มาหาไอ้เสียมไหมเดี๋ยวไอ้เสียมจะได้เดินเรื่องให้ไหมเบิ้งไอ้เสียมจากทางไหนเนี่ยทั้ง Facebook YouTube หรือ TikTok
ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ครับ
เอาอย่างงั้นบน Facebook บนโพสต์อ่ะเกษมรถซิ่งหรือว่าหน้าช่อง TikTok ของเกษมรถซิ่งอะนะลิงก์ไลน์อยู่หน้าช่องกดลิงก์แล้วทักเข้ามาในไลน์หาอ้ายหน่อยนะ
ครับครับ
เรื่องเอกสารเดี๋ยวพี่เสมจะส่งตัวอย่างให้เบิ้งเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวไอ้เสมเดินเรื่องให้ไหมเพราะว่าโทรศัพท์เขาตกน้ำเนาะก็เลยติดต่อกันบ่ได้เลย
ครับครับ
<laughs> บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวติดต่อใหม่เพราะว่าอ้ายบ่ได้เสียค่าจองหรอกเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวเดินเรื่องใหม่ทักเข้ามาในไลน์ได้เด้อ
ครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็โทรศัพท์เราตกน้ำครับ นะ <laughs> โอ้ยพี่น้องแต่ละคนก็ได้ <laughs> ก็จองไว้แล้วก็นัดเฮ็ดสัญญา
เดี๋ยวหาหมู่บ่เห็นเลยติ
นะส่งวิธีการว่าเฮ็ดเอกสารจั่งใดอิหยังจั่งใดติดปัญหาจั่งใด นะพอจะเฮ็ดสัญญากับเอกสโทรศัพท์ก็หายนะ <laughs> ตกน้ำ <laughs> ก็ติดต่อเซลล์บ่ได้บัดนี้เอาเข้าไปครับพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังครับเราบอกเราเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วเดี๋ยวให้เรา add ไลน์มาใหม่แล้วก็เดินเรื่องให้ใหม่ อ๋อมีเบอร์อะไรอีก กระดอกกระเดียได้พี่น้อง FC นี่ นะ20-30คนเนี่ยโทรมานี่ เดี๋ยว เนี่ยครับพี่น้องมาอยู่บ้านก็บ่ได้ เซาเมื่อยดอกครับหาเลาะนะ <laughs> เดี๋ยวขายรถไปพร้อมนะคุยโทรศัพท์เบิดมื้อ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวต่อ ฮัลโหลจ้าเห็นโทรหาพี่เสมครับสนใจรถหรือเปล่าจ้า
ครับพี่ใช่ที่ผมถามพี่วันนั้นว่าจะ turn อ่ะพี่
ได้จะเอารถรุ่นไหนมา turn ครับ
ดีแม็ก2020อ่ะพี่
D-Max 2020 จะ turn เนาะ turn เอาตัวใดครับไอ้
ใช่ใช่พี่
turn เอาตัวใด
ผมจะ turn เอารถคอกมีตัวไหนแนะนำมั่ง
โอ้ยหลายรถคอกรถตอนเดียวมีทุกตัวเลย D-Max Triton นอลงนอวาร่าทุกตัวเลยครับ นะ
เอาเป็นคอกสูงอ่ะพี่
รีโว อ้าวได้
และอย่างเงี้ยเราผ่อนได้2 ปีฝ่าแล้วเรา turn ไปเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มอะไรไหม
ก็เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าโค้ดของพี่มันค้างเท่าไหร่อะไรยังไงให้ไอ้สะดวกเล่นไลน์บอ
อ๋อ ผม add ไลน์พี่ไปแล้วอ่ะตามหน้าเฟซอ่ะ
เอาอย่างนั้นส่ งรูปมารอบคันเลยพร้อมสำเนารถเดี๋ยวไอ้เสียมจะได้ตีราคาให้ว่าไอ้เสียมซื้อได้เท่าไหร่มัน
แล้วเจ้าของรถน่ะชื่อคนเนี้ยเขาออกไม่ได้แล้วแล้วผมจะเอาค่า ออกใหม่อ่ะมัน เอาป้าออกได้ไหม
ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาเซ็นขายให้พี่ พี่ก็จะปิดยอดคันเก่าให้ ส่วนเราจะเอาใครมาซื้อก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
เนี่ยถ้าเกิดเอาเป็นคนเก่าซื้อเนี่ยพี่ติดคันเนี้ยไปแล้วใช่ไหม
เออ
คนเดิมซื้ออะแต่เขาอายุเกือบ70แล้วไม่ได้นะ
เอาอย่างนั้นทักเข้ามาในไลน์หน่อยเดี๋ยวพี่ดูให้ครับ ถ้า60กว่าๆได้อยู่
เขาเกือบ70แล้วนะพี่
อ่ะ
เกือบ70มันก็ได้อยู่
ได้อยู่ครับ ถ้า60กว่าๆเอาอย่างนั้นทักเข้ามาในไลน์แล้วส่งบัตรมาหน่อยเดี๋ยวพี่จะดูให้ว่าจะเอาใครซื้อดีไอ้ตอนประเด็นคือแรกๆประเด็นแรกคือให้ส่งรูปมาก่อนรอบคันพร้อมสำเนารถพี่จะได้ตีราคาให้นะ
พร้อมสำเนารถใช่ไหม
อ่า
ถ้าเป็นเอกสารบัตรประชาชนอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้ได้ไหม
อ่าได้งั้นส่งรูปรถมาก่อนนะ
add ไลน์ add เบอร์นี้ขึ้นไลน์ใช่ไหม
เบอร์เพื่อนมันเต็มครับ ต้อง add เข้าที่หน้า TikTok หรือ Facebook มันมีลิงก์อยู่กดลิงก์ไลน์เข้ามา
ลิงก์เข้าไปแล้วผมทักไปเดี๋ยวผมโบกมือเข้าไปใหม่
โอเค นั่นแหละให้ส่งรูปเข้ามาเลยครับ ไม่ต้องโบกมือส่งรูปมาเลยนะ
ครับครับ
โอเค โอเคครับครับ
ครับครับ
นะพี่น้องนี่เพิ่งไปอัดฟางมา โอเค เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไล่โทรหาพี่น้อง FC ก่อนนะอยู่ชัยภูมิเลยครับ บ้านเกิดอยู่ชัยภูมินะเดี๋ยวจะไปเบิ่งงัวต่อก่อนนะพ่อใหญ่เราสิ
งัวบ่กิน
<laughs> งัวบ่กินนม ให้เบิ่งงัวให้อีกนะโอ้งานหลายอย่าง
เสียค่าขายเรางัวบ่กินนมอีกเนี่ย
เอาอยู่นี่บ่ขายอ่ะ
ก็